ไม่ตัวนี้ไม่ใช่เมตรอะ10 เมตรนิดนะ
นกฟานพึ่ง
มั่งไม่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ที่จับเล่นอยู่เมื่อวานนี้
อ๋อ
ทีแรกผมว่านกเขาไม่ใช่นกคุ้ม
ครับครับ นกฟานพึ่งนกฟานพึ่ง
มาตายในบ้านเรา อ๋อนู่นตุ้งมือนู้ตุ้งมือนู้ อะไรวะ
แก้ปัญหาไปก่อน
ไกวกว่า ฮะ
เอานี่ถ้าตุ้งมือ
เดี๋ยวใต้รูปเมนกกันวะ ไม่อยู่เหรอ
เอา ไปตายเนี่ยในตอนนั้นอยู่ตัวกันฟังกันนั้น ปูนนั่นอันนี้มีลงเรือมันเดี๋ยวแก
นี่อันนี้บูนี่ลางไงเรียวนี่ ต้องพวกนี้ตัวเลย
เลยทำฐานโดนต้องทำฐานเลยครับ
พอดีแจ้งเหตุหน่อยครับ ครับเกิด มีนก มาตายในบริเวณพื้นที่สำนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดพังงานะครับ ประมาณ ว่า20 กว่าตัวนะครับ ไม่ทราบว่านก เจอได้เร็วนึ่งเข้าเลย เจอได้เข้าเลย ตุ้งมือกับทอดถึงได้เลย เอาตัวเดียวกันใช่ไหม
เลยกัน
มันมีอ้างกัน
เลยกัน
มันอะไรมันอะไร
จับก้าหัวเขียว
นกจับคา หัวเขียว
มันมาจากนี่มันมี
มาจากไหน
มาจาก
กินกำเนิดนะ
อืม
ครับ เช้ามาเนี่ยก็มีพนักงานออกมาตรวจสอบสภาพพื้นที่ของ สำนักงานนะครับ ก็พบว่ามีนกมาตายอยู่บริเวณพื้นที่สำนักงานเนี่ยอยู่ประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ ก็สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับ นกชนิดนี้ ก็เป็นนกจาบคานะครับ ซึ่งไม่ใช่นกในถิ่นของ พังงานะครับ และก็ไม่เคยเห็นในสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยนะครับ แต่เช้านี้ก็แปลกใจนะครับ ที่มีนกชนิดนี้ มาตายเป็นจำนวนถึง 20 กว่าตัวครับ ซึ่งก็ ในส่วนของสำนักงานเองเราก็ ไม่เคยมีการฉีดหญ้าหรือว่าไม่เคย
ไม่ติดใจ
วางยาอะไรเลยนะครับ วางยาแม้แต่เรื่องหนูเรื่องอะไรเราก็ไม่เคยวาง แต่ปรากฏว่า มีนกมาตายอยู่ในบริเวณเราก็แปลกใจนะครับ อยากให้ทางบริษัทเข้ามาดู มาช่วยดูแลว่ามันอาจจะเกิดติดเชื้อมาจาก ที่อื่นมาบ้างหรือไม่อย่างไรนะครับ ครับ